จังหวัดราชบุรี Amazing มีอยู่จริง ร้านอาหารราคาหลักสิบ แต่วิวระดับหลักพันล้าน มีอยู่จริง ร้านอาหารเมืองโอ่งอำเภอเมืองราชบุรี อาหารหลากหลายเมนู วัตถุดิบคุณภาพ รสชาติอร่อย จากเชฟมืออาชีพระดับ 5 ดาว จัดเมนูเอาใจสายคนรักครอบครัว คู่รัก แก๊งเพื่อน ในเซ็ตประหยัดราคาไม่เกิน 100 บาทเท่านั้นพร้อมสัมผัสกับบรรยากาศท่ามกลางอุทยานหินใกล้ชิดธรรมชาติ และชมวิวระดับพันล้าน ต้องบอกว่าอย่าพลาด ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านไหน ที่ตั้งอยู่หน้าอุทยานหินเขางูตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีของนายสุรศักดิ์หรือคุณเซ้งอัครพุทธิพร อายุ 36 ปี และนางสาวเบญจวรรณหรือคุณเบญแสนใส อายุ 24 ปีสองสามีภรรยานักธุรกิจไฟแรง หลังรับทราบว่าทางร้านได้มีเมนูชุดประหยัดในราคาไม่เกิน 100 บาทไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว และลูกค้าสายครอบครัว คู่รัก และแก๊งเพื่อนๆที่เดินทางมาเที่ยวชมวิวบรรยากาศในอุทยานหินเขางู วิวระดับพันล้านที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มายาวนาน และยังได้รับประทานอาหารรสชาติอร่อยจากเชฟมืออาชีพระดับ 5 ดาวอีกด้วย ซึ่งทุกเมนูนั้นจะคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี สดใหม่ทุกวันมาปรุงอาหารให้กับลูกค้า โดยที่ร้านได้จัดสรรเมนูอาหารชุดประหยัดไม่เกิน 100 บาท โดยราคาจะเริ่มต้นที่ 39 บาท เช่น ข้าวกระเพราหมูหมัก 39 บาท ข้าวหน้าปลาสลิด 40 บาท ข้าวกระเพราปลาสลิด 49 บาท ข้าวคลุกน้ำพริกแมงดา ผัดไทย กุ้งก้ามกราม 79 บาท ต้มยำเห็ดโคน 100 บาท ไฮไลท์ข้าวผัดกรรเชียงปู 59 บาท และยังมีเมนูเอาใจกลุ่มลูกค้าครอบครัวและกลุ่มเพื่อนๆที่มากันหลายๆคน คือโคตรข้าวผัดกรรเชียงปู ที่เสิร์ฟในจานใหญ่ราคา 999 บาทเท่านั้น สามารถรับประทานได้ทั้งครอบครัวถึง 5 ท่าน และทางร้านยังมีเมนูชาบูจัดเป็นชุด และเมนูเครื่องดื่มอีกมากมายไว้รองรับลูกค้าและนักท่องเที่ยวอีกด้วย จากการสอบถามคุณเซ้งและคุณเบนเจ้าของร้านได้บอกว่าเหตุผลที่จัดเมนูชุดอาหารราคาประหยัดเพิ่มขึ้นมาเพราะเนื่องด้วยสภาพเศรษฐกิจหลังยุคโควิด -19 แพร่ระบาด รัฐบาลได้คลายล็อกประชาชนเริ่มออกมาท่องเที่ยวผ่อนคลายได้บ้างแล้ว แต่บางคนหรือกลุ่มลูกค้าบางส่วนอาจจะยังไม่ค่อยมีเงินมากนักเพราะโดนพิษเศรษฐกิจช่วงโควิดเล่นงานอย่างหนัก ทางร้านจึงอยากให้ทุกกลุ่มลูกค้า ได้เข้าถึงร้านของตนให้มากขึ้นเพราะดูจากภายนอกคนทั่วไปอาจจะคิดว่าราคาร้านอาหารของตนต้องมีราคาแพงอย่างแน่นอนทั้งการตกแต่งร้านและบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจึงจัดทำเมนูอาหารชุดประหยัดขึ้นมา ตนยืนยันว่าอาหารชุดประหยัดราคาไม่เกิน100 บาททุกเมนูซึ่งค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่300 บาทต่อวันถ้ามากัน2คนก็สามารถรับประทานอาหารที่ร้านของตนได้อย่างสบายๆแต่ถ้ามากันหลายคนแบบเป็นครอบครัวใหญ่หรือเป็นกลุ่มเพื่อนเฮฮาก็สามารถสั่งเมนูอาหารตระกูลโคตรของเราได้เรามีทั้งโคตรข้าวผัดกรรเชียงปูที่ใช้กรรเชียงปูคุณภาพในราคากิโลกรัมละ 2,000 บาทมาใส่ให้แบบไม่ยั้งลงบนข้าวผัดที่หอมกลิ่นเนยและไข่ร้อนๆในราคาเพียง 999 บาท และโคตรผัดไทยกุ้งก้ามกรามเป็นเมนูสูตรพิเศษดั้งเดิมของทางร้านคัดกุ้งก้ามกรามไซส์พิเศษมาเสิร์ฟให้กับคู่กับเส้นผัก คลุกกับน้ำซอสเคียงด้วยถั่วงอกกับหัวปลีรสชาติละมุนครบรสในราคา 999 บาทด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะมาลองลิ้มชิมรสและประทานอาหารชุดประหยัดของทางร้านสามารถมาได้ที่ร้านไหน ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าอุทยานหินเขางูอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยทางร้านจะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาไม่มีวันหยุด หรือติดต่อสอบถามทางเพจ Facebook ชื่อร้านไหนอุทยานเขางูหรือถ้าจะสั่งจองโต๊ะล่วงหน้าก็สามารถโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 094-672-0481 โดยทางร้านได้จัดบริการอาหารรับกลุ่มทัวร์อีกด้วย
ก็เมนูของทางร้านเรานะครับ ก็จะเริ่มจากเมนูนี้นะครับ เป็นเมนู สุดประหยัดนะครับนะฮะก็เมนูเริ่มที่เมนูนี้ฮะ
เป็นกะเพราหมูหมักค่ะราคา39 บาท
อันนี้เป็นหมูหมักนะฮะหมูหมักสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ แล้วก็ เป็นผัดกะเพราคือผัดกะเพรา จริงๆเลยที่เป็นใบกะเพราที่แบบออร์แกนิกนะฮะไม่มีสารเคมีนะครับผม นะครับ แล้วเมนูต่อไปนี้นะครับผม
อันนี้จะเป็นข้าวผัดกรรเชียงปูค่ะ
อันนี้จะเป็นราคา 999 บาทนะครับ คือเราใช้ชื่อเมนูว่าโคตรข้าวผัดกรรเชียงปูนะครับผม อันนี้จะเป็นจานที่ผมว่า4ท่านนี้คงจะ
อิ่มเลยแหละ
จุกจุกจุกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าสามารถทานได้ถึงประมาณ6ท่านนะฮะ ซึ่งเนื้อปูก้อนเนี่ยเรา คัดแบบคุณภาพก้อนใหญ่ นะครับ ซึ่ง ราคาก็ ที่ผมรับมาก็คือ 2,000 นะครับต่อกิโล ถือว่าเป็นก้อนใหญ่ แล้วคุณภาพ เลยอยากจะเอามาอยู่ในจานที่แบบประมาณครอบครัวนะครับกินแล้วคุ้มแล้วก็ด้วยข้าวผัดที่เราปรุงแต่งด้วยความตั้งใจในการคั่วกระทะคั่วข้าวผัดนะครับ อันนี้คือจะเป็นเมนูเซตที่แบบว่าครอบครัวใหญ่ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นสำหรับเมนูจานเดี่ยวนะครับข้าวผัดกรรเชียงปูเช่นกันเป็นเนื้อปูก้อนใหญ่เช่นกัน ใส่ใจด้วยการผัดข้าวนะครับอัตราส่วนรสชาติที่ว่า เรามั่นใจว่า ของเรา ก็อร่อยนะครับผมประมาณนี้ฮะ ก็สำหรับคนทานคนเดียวได้ครับราคา59 บาทซึ่ง คนที่มีรายได้300 บาทหรือ310 บาทต่อวันนะครับก็ยังสามารถพาคนพิเศษคนในครอบครัวมานั่งทานที่นี่กับบรรยากาศของที่นี่ ได้นะครับ ถือเป็นมื้อพิเศษอยากให้ทุกท่านมาที่นี่ทุกระดับนะครับแล้วก็จะมีเมนูอันนี้ครับผม
อันนี้จะเป็นข้าวหน้าปลาสลิดค่ะ
อันนี้ราคา
ราคา 40 บาทเท่านั้นค่ะคือได้ปลาสลิดครึ่งตัว
ใช่ครับปลาสลิดของเราเป็นปลาที่เลี้ยงโดยที่ ด้วยความปลอดภัย นะฮะไม่ว่าจะเรื่องของน้ำไม่ว่าจะเรื่องของ คือเราจะพยายามหาวัตถุดิบที่ไม่มีพวกเคมีมาเจือปน เราจะหา ให้มากกว่านี้ครับผมแต่ในเบื้องต้นนี้คือปลาสลิดที่ผมได้มาจากฟาร์มที่ผมเชื่อมั่นว่าของพี่เขา ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับและอาหารของปลาที่ปลาทานนี่จะเป็นพวก ธรรมชาติไม่ว่าจะผักตบหรือจะจอกแหนดอกแหนอะไรประมาณนี้ฮะ คือเขากินอะไรที่มันเป็นธรรมชาติประมาณนั้นเลยครับ เราก็เลยเลือก วัตถุดิบตัวนี้มาใช้ในร้านเพราะว่า เอาจริงๆในความตั้งใจของผมนี่จะเป็นอีกเมนูนึงนะฮะ เมนูเห็ดโคนนะครับซึ่งเป็นเห็ดโคนที่มาจากป่าจากภูเขาแต่ละภูเขารสชาติจะแตกต่างกันนะฮะ ภูเขาทางใต้ ก็มีรสชาติอีกแบบนึง ภูเขาทางภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นรสชาติอีกแบบนึง ภูเขาทางภาคเหนือรสชาติของเห็ดโคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างเนื้อสัมผัสก็จะแตกต่างเช่นกันครับซึ่งเราใช้เห็ดโคนของราชบุรีเรา นะครับเป็นจุดเริ่มต้น และเดี๋ยวเราจะมีการนำเข้าเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดโคนที่เป็นของภาคนู้นภาคนี้เพื่อให้ทุกคนได้มาลองชิมกันโดยที่ปลอดภัยเพราะว่าเป็นเห็ดโคนออร์แกนิกจริงๆที่ขึ้นตามป่าจากป่าจากภูเขา ไม่มีสารเคมีที่ ไปทำการเกษตรอะไรประมาณอย่างนั้นเลยฮะประมาณนี้ครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันข้างหน้า ทุกอย่างผมอยากจะให้เป็นเป้าหมายของผมคืออาหารที่นั่งทานในร้านนี้จะต้องปลอดภัย มากที่สุดเท่าที่ผม ได้ศึกษามานะครับผมอันนี้คือเจตนาในเมนูชุดพวกนี้ครับแล้วซึ่งราคาที่คน รายได้300ถึง310 บาทเนี่ยเขารายได้ ต่ำอยู่แล้ว เขาเหนื่อยกว่าจะหารายได้มาในแต่ละวันอย่างเงี้ย แล้วก็อยากกินเมนูที่มันดีๆบ้างก็อย่างข้าวหน้าปลาสลิดเนี่ยก็ราคาแค่40 บาทสำหรับครึ่งตัวแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ราคาเต็มตัวเท่าไหร่นะฮะ
79
79 บาทซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างแล้วเราก็ไม่ได้ ทำร้ายผู้บริโภค อยากให้ผู้บริโภคทุกคนมานั่งทานในสิ่งที่ผมมั่นใจไม่ว่าจะคนระดับไหนก็แล้วแต่นะฮะ จะเด็กๆก็ยังทานได้นะผมว่าเด็กสมัยนี้ก็ ค่าขนมก็น่าวันละ100เขาก็มานั่งทานได้กับวิวแบบนี้
News24 สุจินต์นฤภัยภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน